สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับทางเพจร้าน Engine Part นะครับ แล้วก็ทางchannel YouTube เฟืองท้ายเต็ดเหมือนเดิมแล้วนะครับ เทนงานวันนี้นะครับ จะเป็นAll New 2020 ตัวเตี้ยนะครับ คุณลูกค้าได้มาทำการ เปลี่ยนเฟืองท้ายพร้อมติดตั้ง Limited Slip Upgrade นะครับ ปัญหาที่คันนี้เจอนะครับ ก็คือลูกค้าเขาไปเปลี่ยนเทอร์โบมาครับ แล้วก็ ตกแต่งมาพอสมควรครับ แล้วปัญหาที่เจอคือ มีอาการรอรอบครับ แล้วรถมีอาการจุกควันนะครับ เพราะว่า มันบิดไม่ออกใช่ไหมครับพอมันบิดไม่ออกปุ๊บ tuner เขาพยายามจะแบบ ถมน้ำมันเพื่อให้มันมีแรงบิดในรอบต้นนะครับ แต่พอถมเยอะๆเข้าๆหนักๆเข้าๆนี่มันก็จะกลายเป็นว่า เครื่องมันบิดไม่ออกควันมันก็จะแบบเยอะอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มาแก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนเฟืองท้ายให้เบอร์เบาขึ้นนะครับ เดิมอัตราทดคันนี้นะครับ จะเป็นอัตราทดอยู่ที่ 3.7 นะครับ เลยได้ทำการปรับเปลี่ยนเป็นอัตราทดเป็น 4.1 นะครับ พร้อม limited slip เดี๋ยวการขับขี่เป็นไง เดี๋ยวเราลองมาติดตามชมดูกันนะครับ อันนี้นะครับเกียร์3ลอยๆอยู่ก็จุ่มก็สามารถมาได้เลยนะครับ ครับต่อเกียร์หัวเกียร์ก็จะไม่ drop นะครับ จริงๆแล้วเคส 1.9 เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรมันเยอะมากนะครับแค่ ทำเครื่องนิดหน่อย แล้วก็เปลี่ยนเฟืองท้ายช่วยนี่ก็ถือว่าเห็นผลเยอะมากนะครับ อย่างที่เคยบอกครับ เครื่องพวกนี้จะเป็นเครื่องรอบครับ รอบมันค่อนข้างที่จะดีแต่กำลังมันไม่ค่อยมีครับ แก้ปัญหาโดยการใช้เฟืองท้ายจัดขึ้นก็ไม่ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นการเกาถูกที่คันมากกว่าครับผม เนี่ยครับเกียร์5ก็ลอยๆอยู่สบายๆครับ เห็นของเก่าเจ้าของบอกว่าโยนเกียร์6แล้วมันห้อยเลยเดี๋ยวเราลองต่อเกียร์6ที่ นะครับ นี่ครับต่อเกียร์6ก็มาได้เลยครับ ลองถ่ายควันข้างหลังดูนะครับ ไม่มีควันเลยนะครับ นะครับ ควันแทบไม่มีเลยครับ เพราะเครื่องมันไม่ต้องมีแรงเค้นมากครับควันก็จะไม่ดังครับ เนี่ยจังหวะเนี่ยรอบมันก็ไม่ได้สูงนะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่130ครับ130รอบอยู่ที่ประมาณ 2,200 ครับ 2,200 ถึง 2,300 โดยประมาณนะครับ เนี่ยครับความเร็วเดินทางก็ถือว่าประมาณนี้ครับ ก็ถือว่า เคยเร่งใช้นิดเดียวเองรถก็ลอยเบาสบายๆเนี่ยครับลองดูเกจวัด boost นะครับเทอร์โบแทบไม่ต้องทำงานเลยครับนะครับ ความเร็วเดินทางเนี่ย boost อยู่10 ปอนด์5 ปอนด์เองครับ เนี่ยแต่พอจุ่มก็มีให้ใช้เลยนะครับ เพราะว่าเครื่องมันบิดได้ นะครับ ก็จะทำให้ save น้ำมันขึ้นด้วยในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องโหนคันเร่งเยอะนะครับ เครื่องก็จะไม่โทรม ครับ นี่ถือว่าเป็นรถที่ขับดีอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับถือว่า All New 2020 นะครับ วิ่งดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ เนี่ยครับพอ เราใส่ Limited Upgrade เข้าไปนะครับท้ายมันก็ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับนี่ครับพวงมาลัยก็จะตีกลับเร็วนะครับลองดูสังเกตพวงมาลัยนะครับ นี่ครับ มันจะตีกลับเร็วมากเลยเพราะจะมีเต้นคอยรั้งไว้ แล้วการเข้าโค้งอะไรพวกนี้รถก็ จะ เกาะถนนกว่าปกติครับเพราะมันมี limited ช่วยในการรั้งทำให้รถมันจะจิกเข้าโค้งได้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบโค้งข้างหน้าดูครับ จะที่เขาว่าใส่เต้นแล้วหมุนใส่เต้นแล้วเข้าโค้งไม่ดีระวังอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันเข้าได้ไหม เนี่ยครับโยนได้เลยครับ แน่นๆเลยครับเนี่ย ตอบหัวเกียร์ก็ไม่มี drop เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับตอบโจทย์ รถ traction ดีขึ้นเยอะ โอเคยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเดี๋ยวทางร้านเราจะพยายาม ทำคลิปหลายๆรุ่นให้ชมกันนะครับว่ามีรุ่นไหนยังไงเผื่อจะเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองตัดสินใจในการ ก็เรียกอะไรเป็นทิศทางและแนวทางในการ ตกแต่งหรือปรับเซต เพื่อสมรรถนะของให้รถมันดีขึ้นนะครับครับผมยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับคุณลูกค้าเจ้าของรถนะครับที่ไว้วางใจทาง ร้านของเรานะครับแล้วก็ให้รถมา ทดสอบรีวิวกันนะครับยังไงก็ขอขอบคุณณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ